สวัสดีค่ะฟ้านะคะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญนะคะวันนี้ก่อนจะพาไปดูรถนะคะมาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงมาฟังเพลงสั้นๆนะคะท่อนหนึ่งกันเนาะ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลง รักใคร นอกจากฉัน โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูรถกันนะคะ ฟ้าจะพามาดูคันนี้เลยนะคะลูกค้าอ่ะ คันนี้เป็นตัวไททันยกสูง โฟร์ wheel ของเรานะคะ สี่คูณสี่ ของเรานะคะตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะลูกค้าราคาอยู่ อ่าคันนี้เรามาดูว่าเราให้อะไรกับลูกค้าบ้างนะคะด้านหน้านี้เลยนะคะตรงฝากระโปรงเราแถมโลโก้ไททันสปอร์ตเท่ๆแบบนี้ให้กันเลยนะคะแล้วก็ตรงกระจังหน้าสีดำเงานะคะตัวนี้เราแถมเป็นตัวกันชนหน้าให้ด้วยเป็นกันชนหน้า อาร์ บี เอส นะคะหูแดงนะคะตัวนี้มีไฟ daylight เช่นเดียวกันนะคะก็คือแบบใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็ถัดขึ้นมาด้านข้างนะคะที่เราแถมให้ก็จะเป็น ครอบไฟหน้านะคะครอบตัว C แล้วก็ครอบ ไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะมาด้านข้างนิดนึง ล้อแม็กตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะมาดูกันแต่งแบบนี้ก็หล่อไม่เบาเลยนะคะนี่เลยนะคะเราแถมล้อแม็กให้เลยอย่างที่บอกเรามีล้อล้อแม็กหลายลายมากนะคะลูกค้าสามารถ request ได้นะคะตัวนี้ลูกค้าอยากได้ลายนี้เนาะ ซีรีส์ยางตัวนี้นะคะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะยางของเราเป็นของยางยางของเรานะคะเป็นยาง โอตานินะคะลูกค้าโอเค ใหญ่ๆเท่ๆแบบพร้อมลุยอ่ะอ่าโอเคแล้วถัดขึ้นมานะคะที่เราแถมให้เป็นคิ้วล้อนะคะแบบ ด้านนะคะมีหมุดด้วยนะคะหกนิ้วกันเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะกระจกมองข้างสีดำเงานะคะแล้วที่แถมให้เป็น คิ้วกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะลอง ลงมานิดนึงก็จะเป็นเบ้ารองมือนะคะแล้วก็ บันไดข้างสีดำเงาแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็มาด้านหลังตัวนี้ ตัวนี้นะคะ แต่งเบาๆ แต่ว่าก็ดูดีมากเลยเนาะก็ด้านหลังนะคะที่แถมให้ก็จะเป็นครอบไฟท้ายให้นะคะ เป็นตัวครอบไฟท้าย แล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้นะคะ ที่เปิดฝาท้ายสีดำเงามาพร้อมกับ บันไดกันชนท้ายสีดำเงานะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้นะคะ อ่ะตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าสนใจจะแต่งแนวนี้นะคะ แบบเรียบเรียบเรียบหรูดูดีแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาฟ้าได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวฟ้าจะฝากลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถคลิกลิงก์แล้วก็ทักหาฟ้าได้โดยตรงนะคะ สะดวกช่องทางไหนก็คลิกได้เลยนะคะ ลูกค้า หรือถ้าอยากจะสอบถามโดยตรงกับฟ้านะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด เก้า นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฟ้าก็ พามาชมรถคันนี้นะคะ วันนี้ฟ้าก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ